พระอาจารย์ครับกราบนมัสการครับ ผมมีปัญหาเรื่องการเรียนแล้วคุณพ่อให้อ่านพุทธวจนะ เล่มตามรอยธรรมครับ
อืม
เรื่องที่3เต่าตาบอด100 ปี
อืม
ผมอ่านยังไงก็ไม่เข้าใจครับ
เหรอ
อ่านยังไงให้เข้าใจพระอาจารย์บอกหน่อยได้ไหมครับ
จริงๆพระสูตรนี้มันก็ง่ายนะ ก็ เราไม่เข้าใจประเด็นใดไหมก็พระเจ้าบอกว่า <coughs> เนี่ย ก็ ว่า ถ้ามหาปฐพีเนี่ยมีน้ำท่วมถึงกันหมดถูกต้องไหม โลกใบนี้ทั้งใบนะมหาปฐพีเนี่ยน้ำท่วมหมด แล้วก็มี บุรุษคนหนึ่งเนี่ย หย่อนแอกไม้ไผ่ลงไปในน้ำนั้น ลมก็พัดแอกไม้ไผ่ไปทิศเหนือใต้ออกตกเข้าใจใช่ไหม แล้วตอนนี้ ในน้ำมันก็มีเต่าตาบอดอยู่ตัว100 ปีมันจะโผล่ขึ้นมาหายใจทีหนึ่ง ใช่ไหม ใน100 ปีโผล่มาหายใจทีหนึ่ง ขณะเดียวกัน แอกไม้ไผ่เนี่ย ซึ่งถูกทิ้งลงไปในน้ำที่ท่วมทั้งผืนโลกเนี่ย แล้วมันถูกลมพัด แล้วมันปลิวไปปลิวมาแล้วเต่าตาบอดมันไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้บนโลกแล้วก็โผล่มา100 ปีจะโผล่มาสักที มันจะเจอแอกไม้ไผ่ได้ง่ายไหม ไม่ง่ายนะ ไม่ง่าย นะกว่าจะเจอนี่บอกโอ้มันจะได้เจอหรือเปล่าก็ยังคิดยากนะ แต่มันเจอแอกไม้ไผ่แล้วยืดคอเข้าไปในรูซึ่งมีรูเดียวในแอกนั้น ยากใช่ไหม พระเจ้าก็อุปมาความยากตรงนี้ บอกเนี่ย มีความยาก3สิ่งที่เสมอกัน ซึ่งสาวกบอกว่านานๆมันคงจะเจอกันทีละมั้ง <laughs> เต่ากับแอกไม้ไผ่เนี่ยใช่ไหม ไม่ใช่ว่าวันนี้ให้มันโผล่ขึ้นทุกวันเนี่ยมันยังเจอก็ยังยากนะ นี่100 ปีนะโผล่มาที หลุดไปอีก100 ปีโผล่มาที โผล่มาตรงนี้ไม้ไผ่ไปไหนเราก็ไม่รู้ถูกลมพัดไปคนละทางสองทางถูกต้องไหม องค์บอกว่า ความนานอย่างเนี้ยที่เต่าตาบอด100 ปีโผล่มาทีนึงเนี่ย แล้วทำอย่างนี้ทุก100 ปีเนี่ยแล้วจนมาเจอแอกไม้ไผ่ แล้วยืดคอเข้าไปในรูซึ่งมีรูเดียวได้เนี่ย เนี่ยคือความนานในการที่3สิ่งที่จะเกิดขึ้นมา คืออรหันตสัมมาสัมพุทธะ การได้อัตภาพเป็นมนุษย์ และการที่ศาสนาจะแผ่ไพศาลไปทั่วโลก โอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้มันนานมาก ดังนั้นการได้อัตภาพเป็นมนุษย์เนี่ย นั่นคือถ้าเราไม่ใช่โสดาบันหรือสร้างเหตุเพื่อความเป็นโสดาบัน อดีตเราเนี่ยไม่ใช่มนุษย์แน่นอนเลย เพราะว่ากว่าที่สัตว์ซึ่งกำลังเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏอยู่เนี่ย จะได้ความเป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่งเนี่ยนานขนาดนี้ นี่พระองค์อุปมาความนาน เพราะคนที่ท่องเที่ยวในสังสารวัฏคือสัตว์ พุทธเจ้าบอกภิกขุทั้งหลายสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น คือมีความไม่รู้เป็นเครื่องกั้นมีความอยากเป็นเครื่องผูกเนี่ยกำลังแล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏ ไปเป็นเทวดาบ้างเดรัจฉานบ้างเปรตวิสัยบ้างมนุษย์บ้างสัตว์นรกบ้าง ไปเกิดภพนั้นภพนี้บ้างเนี่ยแต่จะหลุดมาเป็นมนุษย์โป๊ะสักครั้งหนึ่งเนี่ย นะ จบไปตายไป100 ปีแล้วจะเกิดอีกทีเนี่ยนานเท่ากับ ที่เต่าตาบอดมันเจอแอกไม้ไผ่ที่ถูกทิ้งลงไปในน้ำที่ท่วมทั้งผืนโลก นี่ไงพอเข้าใจไหมนี่อุปมาความนาน การจะเกิด เป็นผู้เจ้าก็ประมาณนี้เหมือนกัน และการที่ศาสนาจะแผ่ไพศาลไปทั่วโลก เลยเนี่ย ก็นานประมาณนี้เหมือนกัน